อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ขึ้นอย่างนี้เลย คนอย่าไปหาทำตามนะครับผมถ้าควายไม่สนิทของคุณควายมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ห่วงลูกมากเลยทุกคนชิบหายแล้ว สวัสดีครับผมอยู่กับช่องFUFI Channel นะครับ วันนี้นะครับผมทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวนาให้ทุกคนดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามแล้วก็ชมกันได้เลยครับผมก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ออกไปให้ผมด้วยนะครับผมถ้ายังไงนั้นก็ไปดูกันเลย ก็ก่อนอื่นนะครับผมทุกคนผมก็จะพาทุกคนมาดูการรีวิวคอกแพะของผมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนพร้อมหรือยังครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมแพะเลยนะครับว่ามีกี่ตัวหรือว่ามียังไงบ้างนะครับดูทุกคนเนี่ยก็คือลูกมันเพิ่งคลอดเว้ยคลอดวันที่เท่าไหร่เลยจำไม่ได้เหมือนกันช่างมาเถอะนะ นี่นะครับผมทุกคนแพะตอนนี้ก็มีอยู่8ตัวนะครับผม และก็นั่นแหละครับผมคือคอกแพะของผมนะครับผมแล้วผมก็จะพาทุกคนไปดูวัวนมนะครับผมโอ้ที่นาของผมผมไม่อยากจะบอกหรอกนะทุกคนว่ามีถึงแบบวัวนมอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า มันเป็นยังไงนะมันน่ารักมากเลยนะทุกคนให้ดูแป๊บเดียว แน่ผมทุกคนผมก็ไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่หรอกนะก็คือนาผมแบบ ดูดิวัวนมของผมน่ารักมากเลยทุกคน ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าวัวนมน่ารักมากเลยนะครับผมถ้าใครอยากมาจับมันก็มาที่นาผมได้นะครับผมติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลย ตัวมันนุ่มอ่ะทุกคนเหมือนคล้ายๆสุนัขคล้ายแมวอ่ะตัวมันนุ่มดูแล้วน้องก็น่ารักด้วยใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ตะกี้มันเป็นวัวน้อยๆนั่นแหละเราก็ต้องให้นมให้อะไรมันนะครับผมโอเคแล้วเราก็จะไปรีวิวกับวัวแล้วก็ควายที่เราตอนนี้เราปล่อยอยู่ไว้ในนาประมาณ8ไร่ของเรานะครับผมเกือบ8ไร่นะครับ ที่ เรามีการปลูกข้าวด้วยนะเดี๋ยวพาทุกคนไปรีวิวต่อเลยนะโอเคนะครับผมทุกคนก่อนที่เราจะไปดูการรีวิววัวหรือควายของเรานี่ผมจะมาโชว์แบบ ข้าวในนาผมก่อนนะทุกคนดูนี่คือข้าวในนาผมนะทุกคน สวยงามไหมกำลังจะได้เกี่ยวแล้วทุกคน ดูดิ ว้าว อันนี้ผมก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าผมปลูกข้าวไว้ กี่ไร่นะครับผมทุกคนแต่ว่าก็ปีนี้ผมปลูกข้าวเยอะกว่าทุกปีนะครับผม มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับผมทุกคนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมปลูกข้าวไว้กี่ไร่เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ไปดูวัวควายกันเลยตอนนี้เราก็มาหน้านาแล้วเว้ยหน้านาที่มาเนี่ยก็คือที่เราไม่ได้ปลูกข้าวนะครับผม ทำให้เราสามารถเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้เว้ยนี่ก็คือแบบตัวอย่างต้นแบบนานะทุกคน เนี่ยดู นี่นะนาผมก็เศรษฐกิจพอเพียงครับผมนุ่นเดี๋ยวจะพาไป รีวิวต้นไม้แล้วก็ผักสวนครัวนะแล้วก็รีวิวบ้านที่ผมอยู่นานะโอเคป่ะ ในที่สุดนะครับผมเราก็มาเจอควายของเราแล้วนะครับผมก่อนอื่นผมต้องข้ามไม้นี้ไปก่อนเนี่ยทุกคนตายเถอะพระเจ้าโอ้โหนี่มันควายนะครับโอ้นั่นมันอะไรกันครับตูดควายนั่นโอ้ไม่ผมไม่อยากจะพูดนะครับ หายใจไม่ทันนะโอเคดูนี่คือวัวควายนะครับผมทั้งหมดที่ผมมีณตอนนี้นะครับผมถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูมาชมได้นะครับผมที่ฟาร์มคูเลินนะครับผม ฟาร์มคูเลินหมูปิ้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้นะครับใต้รายละเอียดคลิปข้างล่างนะครับผม แล้วก็นะครับผมก็ไม่อยากจะบอกนะครับผมว่าผมขี่ควายได้นะครับผมก็ทุกคนอย่าไปหาทำตามนะครับผมถ้าควายไม่สนิทของคุณควายมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับวาย เชี่ยควายเกือบชนผมอะครับทุกคน แต่ผมก็ไม่กลัวนะแบบคือแบบชนเลยพี่แบบเป็นอมตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องๆเหนื่อยมาเรารีวิวแบบจริงจังกันเลยนี่ก็คือ น้องดอกอ้อนะครับผมน้องอันนี้สามารถขี่ได้เราสามารถยกมือ ขึ้นอย่างนี้ได้นะครับผมก็ไม่อยากจะบอกนะครับใครสามารถขี่ควายได้ก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปนะครับผมนี่แหละครับผมชีวิตของผมก็สบายๆครับผมเนี่ยทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยขึ้นอย่างนั้นกับพี่จริงหรือเปล่าเนี่ยเราสามารถขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ขึ้นอย่างนี้เลย ทุกคนอาจจะเห็นเฮ้ยการแต่งตัว ซิปขาดอะไรอย่างนี้เหรอ no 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 การแต่งตัวของผมนะครับมันเป็นแฟชั่นนะครับผมนี่เป็นไง ไม่มีใครใส่แบบนี้หรอกทุกคนคนทำปกติเขาไม่ใส่กันหรอกนะเนี่ยมันสามารถใส่แบบ ได้หลาย รูปแบบ หลายแบบหลายแนวนะทุกคน โอเคผมก็จะไปรีวิวนับวัวนับควายให้ทุกคนนะครับผมว่าผมมีกี่ตัวนะครับ นี่น้องมังกร น้องบุญชูแม่บุญคำพี่ดอกอ้ออันนี้พี่หมู อันนั้นแม่อ้วนนะส่วนพวกนี้ จำชื่อไม่ได้หรือว่ามันไม่มีชื่อวะชิบหายแล้ว แม่มันจะโจมตีผมแล้วตัวนี้ห่วงลูกมากเลยทุกคนชิบหายแล้วตัวนี้ผมยังจับได้นิดหน่อยนะทุกคนมันเพิ่งมาใหม่อะแต่ว่าตัวเขาใหญ่มากเลยดู ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะ โยโย่ what's up แหม นี่นะผมก็วัว มีกี่ตัวหรอวะ วัว1ตัว วัว2วัว3วัว4วัว5วัว6วัว7วัว8วัว9ตัววัว10ตัว นะครับผมน่าจะมีวัวเปล่าเหลือประมาณ10ตัวหรือเปล่าวะ อ้อมมาดูด้านข้างอีกก่อนนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้นะครับผมทุกคนว่าตอนนี้ผมมีวัวทั้งหมด10ตัวนะครับผมรวมกับควายเป็น16ตัวนะครับผมก็มารีวิวเท่านี้แหละครับผมถ้าใครอยากให้ผมรีวิวนาเกี่ยวกับตรงไหนอีกลืมไป เดี๋ยวผมพาไปดูผักสวนครัวต่อแล้วกันนะถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ มีเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นดูทุกคน วัวควายมันพังที่เราข้ามมันเข้ามาเว้ย เก่งเกินอยากให้เล่นด้วยนะครับเราก็ไม่มีมือถือนะขอโทษนะน้องรัก นี่นะครับผมเราก็จะมารีวิวนี่เราก็จะมีต้นไผ่แล้วก็เราก็จะมีหน่อไม้นะทุกคนอันนี้ก็คือต้นมะเขียบยังไม่ใหญ่นะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ <laughs> ผมก็พูดไปงั้นแหละมันไม่มีแบบสวนครัวอะไรมากหรอกก็แค่นี้แหละทุกคน ส่วนนี้ก็คือบ้านของผมนะครับผมที่ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าข้างในก็สุดยอดไปเลยนะ ก็คือยังสร้างไม่เสร็จเหมือนกันนั่นแหละ นี่คือแม่น้ำนะ ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะครับว่า เจอกัน นะครับเราก็มาไล่น้องออกชิบหายแล้วน้องจะโดดข้ามไม้ได้ไหม ไป เฮ้ ไปแล้วครับผมน้องเรา เอ้ยไป เราก็ต้องไล่มันนะครับเดี๋ยวมันเข้าไปกินข้าวไป แล้วเจอกัน